สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งในเกม The Sims 4 เช่นเคยค่ะ และในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ mod ภาษาไทยนะคะ จาก The Sims Thai Localization Pack นะคะ ที่ส่ง mod ภาษาไทยมาให้เราได้เล่นกัน จะบอกว่า mod ภาษาไทยเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเข้าใจ ตัวเกมมากยิ่งขึ้นนะคะ มีรายละเอียดบอกแล้วก็มีตัวหนังสือที่สวยงามด้วย ใครที่อยากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์ Fan page ที่ The Sims Thai Localization Pack ได้ค่ะ โห ตอนนี้เนี่ยมีคนกดไลค์เยอะแยะแล้วนะ โอเค วันนี้นะคะก็ได้มีแพทใหม่มาค่ะ ก็เป็นแพทเกี่ยวกับการทำงานนั่นเอง ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะร็อกกี้เนี่ยเขาได้ไปสมัครงานแล้วค่ะ เป็นแพทย์แผนไทย ไม่ใช่นะ เป็นแพทย์จริงๆ เขาจะเริ่มทำงานตั้งแต่พรุ่งนี้แหละ โอ้โห โรสเนี่ยก็ยังเป็นคุณหนูอยู่นะคะ ต่อไปเนี่ยจะไม่มีคนใช้แล้วนะพ่อบ้านก็จะไม่มีแล้ว เธอจะต้องทำความสะอาดเองนะคะ อย่างเมื่อกี้นี่เอง โรสเธอทำอะไรอยู่อ่ะ กำลังดูอะไรนิดหน่อยอ่ะ ว่าจะเขียนนิยายสักหน่อย ตอนนี้เดี๋ยวเราให้โรสเขียนนิยายหน่อยนะคะ โอ้ เธอเป็นนักเขียนนิยายตัวยงเลยนะเนี่ย โอ้โห ตั้งชื่อหนังสือนะคะ ตั้งว่าอะไรดี ชะตากรรมของรองเท้าสีน้ำเงิน เดี๋ยวก็หาย ไม่เอา เอาเป็นอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลบก่อน ลบ ชื่อหนังสือต้องชื่อว่า ระวัง รองเท้า เหยียบขี้หมา <laughs> โห เราควรตั้งคำอธิบายหนังสือนี้ว่าอย่างไรดีล่ะ ขี้หมานั้น ชอบอยู่ตาม พื้นนะจ๊ะ ต้องระวังด้วย อีอี <laughs> โอ้โห ตั้งแต่ฉันลงหนังสือนิยายนี้ไปอ่ะ มีคนเข้ามาอ่านมากกว่า10 ล้านคนแน่ โอ้โห ดูสิสมาชิกเข้ามากดไลค์เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เนี่ยโรสก็ง่วงนอนแล้วนะคะ แต่ไหนดูดิว่าล็อกกี้เป็นยังไงมั่ง แปลว่าวันนี้เนี่ยจะให้โรสนะคะทำอาหารให้กับร็อกกี้สักหน่อย เสิร์ฟมื้อเย็น กินอะไรดีนะ นี่ เอาสปาเกตตี้ผัดกระเทียมดีกว่า เอาละค่ะ เรียบร้อยปาโรส วันนี้ฉันให้เธอวันหนึ่งนะร็อกกี้ ดูสินอนละเมออีก ฉันจะทำอาหารให้เธอกินนะ พรุ่งนี้เนี่ยเธอก็ต้องไปหาเงินเยอะๆ ดูสิบ้านของเราเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่แค่12,000แล้วป๊าป๊าไม่ยอมส่งตังมาให้เลยเนี่ย จนจริงๆเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวล็อกกี้นะ หาเงินมาก็น่าจะได้สักวันละเท่าไหร่เนี่ย ไหนดูสิ ชั่วโมงละ18 บาท โอ้โห จะรวยเมื่อไหร่ละเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราลองหมุนกล้องไปดูนิดนึงนะคะ นี่ โอ้โห ดูเหมือนฝีมือการหั่นพริกหยวกของฉันเนี่ยจะดีขึ้นนะ เงียบ โอ้ ตอนนี้เนี่ย เส้นสปาเกตตี้ของเราก็เริ่มจะอืดแล้ว ก็ต้องปรุงรสนิดหน่อย เงียบ โอ้โห เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ให้เธอกินก่อนเนาะ เงียบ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 
Jumja.
นี่ต้องถ่ายรูปด้วยนะคะ มา ล็อกกี้มาก็มากินด้วยกันเลยสิ อ่ะ เดี๋ยวเร่งหน่อยนะคะ โรสเธอเป็นคนทำเหรอ ไม่มั้ง ฉันเห็นว่าพรุ่งนี้เนี่ย เธอจะไปทำงานแล้ว ฉันก็เลยเป็นห่วงว่าถ้าเธอกินอาหารไม่ดี
Snibara Watanini.
พรุ่งนี้
Fatiba Bamel.
เดี๋ยวนะ
Karenzi.
ทำไมถึงพูดถึงเรื่องอกหักล่ะ
Yibs, Yibs, Tombra.
อย่าพูดเรื่องนี้ได้ไหมอ่ะ ฉันยังอยากอยู่กับเธออยู่นะ
Gudo.
นี่ถ่ายรูปกันหน่อยนะ โรสกินเร็วๆหน่อยดิ อร่อยหรือเปล่าอะร็อกกี้ ก็ ดีกว่ายายข้างบ้านทำนิดหน่อยนะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะที่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ไปทำงานแล้ว ดูโรสจีทำอะไร ร็อกกี้งั้นฉันไปนอนก่อนนะ โอเค เอาละค่ะ ล็อกกี้พูดน่าสงสาร เป็นพ่อบ้านแล้วยังต้องถูกใช้งานไปหาตังค์อีกเนาะ เฮ้ย ถ้าเธออิ่มแล้วก็
Meshka.
เก็บกวาดสิ จริงๆไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะ แต่ว่า ดูเหมือนว่าโรสจะตั้งใจทำเอามากๆเลย โอเค ตอนนี้ล็อกกี้กำลังอยากเข้าห้องน้ำนะคะ ปะ เดี๋ยวให้เขาเข้าห้องน้ำก่อน โอ้โหย ล็อกกี้เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วช่วยล้างส้วมด้วยนะ สกปรกมากเลยเนี่ย ดูเธอนอนสิ กลนซะด้วย ยังกับผู้ชายเลยอะ เนี่ย ขอโทษนะครับ ผมปวดท้องหนักนะครับ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะคะ นอนหลับแล้วกัน พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ไปตื่นไปทำงานทันเนาะ หลับเลยยู การล้างมือ โอ้โห ล็อกกี้ เธอทำส้วมแตกอีกแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับมาซ่อมนะครับ โอเค ราตรีสวัสดิ์จ้าทั้งสองคน เช้าวันนี้สดใสจริงๆเลยนะ เหลือเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็จะไปทำงานแล้ว โรสตื่นได้แล้ว ร็อกกี้ถ้าไปไหนก็ไปเถอะฉันขอนอนก่อน อุ๊ย เราสามารถซื้อปลามาใส่ในขวดโหลได้ด้วยนะคะ ไหนดูซิว่าปลาเป็นยังไงมั่ง ตั้งชื่อดีกว่า ตั้งชื่อปลาทองเหรอ เอาเป็นชื่อ มะยมละกัน ไหนขอดูมะยมหน่อยสิ มะยม เป็นยังไงบ้าง หิวหรือเปล่า หิวไหม โอ้โห ลืมไปเลยว่าตอนนี้ส้วมของเราแตกอีกแล้ว ดูเหมือนว่ายี่ห้อนี้จะไม่ดีเลยนะ ก่อนไปทำงานนะคะ ร็อกกี้ก็ต้องทำงานแบบนี้อีก โอ้โห น่าสงสารจริงๆเลย อีก1 ชั่วโมงนะคะ จะได้เวลาไปทำงานแล้ว อุ๊ย เป็นอะไรอะ่ะ
Doba.
โอ๊ย ร็อกกี้เร็วๆหน่อย ฉันไม่ไหวแล้วนะ ร็อกกี้ ฉันจะเป็นนิ่วแล้ว ร็อกกี้ โอ้ ร็อกกี้ซื้อใหม่เลยไม่ได้เหรอ เชิญเชิญเชิญ เชิญครับคุณผู้หญิง กลิ่นนี่ไล่ๆมาเลยนะ <laughs> เฮ้ย อารมณ์ดีขึ้นมาหน่อยแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองลงไปรอข้างล่างดีกว่าเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะมีรถมารับเหมือนใน The Sims 1 The Sims 2 The Sims 3 The Sims 4 หรือเปล่านะ เอา4ไม่ใช่สิ 4 คือที่เราเล่นอยู่นี่นะ ร็อกกี้ก็ลงมาล้างมือข้างล่างนะคะ โอ้ย สงสัยต้องเก็บกวาดบ้านก่อนนะ ฮี เหม็นจังเลยอะทุกอย่างเลยเนี่ย ไหนดูสิ อีก15 นาทีนะคะ วันนี้ไม่รู้จะต้องทำงานยังไงบ้าง สงสัยคนไข้เนี่ย น่าจะเยอะเต็มโรงพยาบาลเลยแหละนะ เฮ้ย หุยดูเจ้าหมูตัวนี้สิคะ เราเบฟนะ อูดอูดจุ๊บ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 เราเบฟ อ้าว ถึงเวลาไปทำงานแล้วค่ะ ไปกันเลย เอาเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โห ดูร็อกกี้ดิ แต่งตัวเป็นแบบว่า เหมือนเอามานวดสปาไงก็ไม่รู้นะคะ ไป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  โอ้โห ห้องของผมอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวล้างมือก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปทักทายคุณหมอหน่อยนะคะ
Elba
ไม่เห็นเลยไงว่าผมกำลังล้างมืออยู่อะ ไหนดูซิ เข้าไปทักทายกับคุณหมอก่อนนะคะ โอ้
Ah, <laughs> Yanabi.
สวัสดีครับหมอพอดีว่าผมเป็น
Skeebs Sampula, huh?
แพทย์ฝึกหัดนะ ครับ คุณเคยทำงานเกี่ยวกับพวกหมออะไรอย่างนี้ไหมครับ
Shamagra Gorbane. Clayfin, Flemis Yissin.
ผมเคยผ่าตัด ไส้ติ่งแมวมา2
Bull Fleet.
ครั้งนะครับ
Kumiao.
คุณกินข้าวหรือยังครับ
Bouchard Flazzle. Fool.
ถ้ายังไม่กินเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเอง
Ondaba Glaffy. Shunka Blopso.
อย่าดีกว่าพอดีว่าผมมีธุระจะต้องทำน่ะ
Slaboon. Kalahosha. Frobin.
วันนี้รู้สึกคนไข้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
Sawada Bimi.
ครับผม
Shimagra Gorbane.
ยังไงก็ตามสบายเลยนะฮะ
Merkid Tibanahu.
ผมเนี่ยว่าจะไปเล่นเกมนอกเวลางานสักหน่อยอ่ะ
Uniata. Yugs.
ระหว่างที่คุยกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่า อุ๊ย มีร้านขนมขบเคี้ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยร็อกกี้น่าจะประมาณ
Bahana.
หิวประมาณนึงแล้วเนาะ ครึ่งนึงแล้วอ่ะ ไป โอ้โห เหลืออันเดียวพอดีเลยนะ เอามาเวฟสักหน่อย จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบกินอาหารเวฟเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่าพออยู่ที่ทำงานแบบเนี้ย มันก็หิวอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวเราลองชูในมุมสูงดูดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยก็มีคนไข้แล้วนะคะ ดูเหมือนจะมีคุณยายนะ มาตรวจโรคหัวใจเหรอครับ
Hey,
หัวใจเป็นอะไรมาฮะ
Frodema.
หัวใจของฉันขาดความรัก งั้นคุณยายก็
Ulaine Nagelna. Shmoon.
กลับบ้านเถอะครับ
Beanch.
<laughs> ตายละ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยล็อกกี้ก็ยังกินข้าวอยู่เลยเนาะ กลิ่นเนี่ยหอมจริงๆเลยนะกับข้าวโรงพยาบาลเนี่ย ให้ล็อกกี้รีบๆกินให้เสร็จเลยกว่า ดูสิโมแต่ระเหยอยู่นั่นน่ะ อึดอัดหรอ ทำไมอ่ะ รู้สึกอึดอัดจากไมโครเวฟ โอเค งั้นออกจากไมโครเวฟนะ เราลองไปแนะนำตัวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามี quest ให้เราทำนะคะ ให้ทำความรู้จักแล้วก็พูดคุยกับคนในโรงพยาบาลนะคะ 2 คน แล้วก็ทำความรู้จักกับผู้ป่วย 3 คน แล้วก็ล้างมือ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมกำลังยุ่ง
Yazip.
สวัสดีครับขยะ
<laughs> Nimbus. Shemp.
ผมไม่ได้ชื่อขยะนะ
Smala Grubinade. Planete?
เป็นยังไงบ้างล่ะฮะ
Skeebs. Zabula. Huh?
คุณมาทำงานวันนี้วันแรกใช่ไหม
Smintina?
ยังไงก็ตั้งใจนะ
Droba. Wisp.
ที่นี่ก็เงินดีนะครับ
Rebanina.
ผมคิดว่าได้ตั้ง18
Slava.
บาท เนี่ย
Arsife Evil Puem.
ผมได้กินข้าวได้ตั้ง3
Norb.
จานนะครับ
Ondabaglaffy.
ยังไงเดี๋ยวฉันขอทำงานก่อนละกันนะร็อกกี้นะ
Shumka Quapsa. Orb.
Ubara Zakuni.
Nurchel.
โอเคค่ะ
Lumbuk Murnawaj.
อุ๊ย ดูผู้หญิงคนนี้ดิ เป็นอะไรมาเนี่ย
Yibs.
ทำไมถึงแบบว่าเป็นจุดๆเต็มไปหมดเลย
Yibs Tombra.
แนะนำตัวก่อนนะคะ แนะนำตัว
Oh, Zambo!
นี่ คุณช่วยดูแลฉันหน่อยได้ไหม
Ah, <laughs> Yanabi.
ฉันเนี่ยคันไปหมดเลย โอเคค่ะ
Spinay? Holger Beret?
ให้เขาเข้าไปนอนดีกว่านะคะ
Oh, Yabahorn! Baudaba Boondle!
Oh, Shirsha.
ไม่เป็นไรหรอกครับ
Ho!
ผมก็เคยเป็นนะครับ
Uh-huh.
แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโรคอีสุกอีใส
Yibs. Oh, Lasna.
โอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่ห้องนะครับ โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะคุณ พาคุณหมอมาหาฉันสักทีได้ไหม เชิญนอนที่เตียงนี้เลยครับ
Lenarb. Abano Plero Plumira.
ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นสิวด้วยนะครับเนี่ย คืออาการของมันแบบคันมากๆเลยค่ะคุณหมอ
Off Formal.
คันเหมือนโดนแมลงกัดต่อยทาถูทาถูยาหม่องตาถ้วยทองนะคะ
Albo Yorib. Tunba. Flamo. E Brifna Jafandra.
ไหนดูซิ เดี๋ยวเราลองตรวจดูก่อนนะคะว่าเป็นอะไรบ้าง
Flina Bali. Ha.
Frondu.
เอาละครับ
Oh.
อ้าปากนะครับ
Moifel.
ผมว่าปากของคุณก็ค่อนข้างเหม็นนะครับ
Going Burno,
อย่างนั้นเหรอคะ
Inasep, Sinjira Kanku.
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณ
Sajemba Karu.
ทาเป็นซัมบัตนะครับ ทั่วๆร่างกายเลย มันคันมากเลยอ่ะ
Bonatanabe.
ฉันอยากได้ยาค่ะ
Flamo, E Brifna Jafandra.
เดี๋ยวเราจะจัดหายาให้คุณเองนะครับ
Stumsig Salunga.
คุณต้องใช้เวลาสักครู่นึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณเป็นเริมด้วย แล้วก็เป็นสิวหัวช้าง แล้วก็เป็นลิสีดวงด้วยนะครับ
Uh-huh.
ได้ค่ะ ไหนดูซิ โอ้โห เราสามารถเอาอะไรไปทดลองได้ด้วยนะคะ โอ้โห ขอโทษนะครับหมอ ผม ขอดูอะไรนิดหน่อยนะฮะ พอดีว่าผมไปได้ก้อนนี้เนี่ยมาจากที่
Wibis.
แถวบ้าน เราลองเอามาวิเคราะห์ดูนะคะว่าสามารถเอามาทำเป็นยาหรือเป็นอะไรได้ไหม โอ้ยฉันเบื่อจังเลยอะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ รู้สึกแย่ไปหมดเลย โอเคโอเค เราให้ล็อกกี้เนี่ยไปบ่นหน่อยนะคะว่าเขาเนี่ยอึดอัดมากแค่ไหนกับการทำงานแบบนี้
Wami Flack.
เดี๋ยวดูซิว่าตอนนี้เนี่ยมีคนไข้ทั้งหมด3คนพอดีเลยนะคะ คนนี้เนี่ยเป็นอะไรมาเนี่ย เอ๊ะดูเหมือนจะเป็นโรคคนแก่หรือเปล่าเนี่ยล็อกกี้เธอต้องมาดูเขาหน่อยแล้วนะ
Oh, Zilnoi.
ผู้ป่วยคนนี้เนี่ยหัวใจเป็นสีแดง
<laughs> Philpine.
หัวใจเป็นสีแดงน่าจะประมาณว่าเหมือนเป็นปกติแล้วหรือเปล่าคะ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยยายนั่นเนี่ยเป็นแบบ <laughs> เป็นผื่นเต็มไปหมดเลยอะ
Nogolarga Slonkim. Bye, Boy.
ระหว่างที่โอ้โหล็อกกี้ตอนนี้กลายเป็นคนมีเสน่ห์ไปแล้ว <laughs> โอ้โหพอระบายกับหมอกลายเป็นคนมีเสน่ห์เลย
Murray.
Shonig.
โอ้โหคนไข้ตอนนี้มาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวให้ล็อกกี้ไปดูผู้ป่วยอีกคนหนึ่งก่อนนะคะ
Oh, Pashma.
โอเค สวัสดีครับ
Wixana Zarba.
สวัสดีค่ะ
Usaned Pendole.
Jira Kanku.
คุณเป็นอะไรมาครับ
Flamo e Brifna Jafandra.
ผมว่าคุณก็ดูแข็งแรงดีนะครับ ดูสิ กระโปรงของคุณทำไมไม่มีรูเลยนี่คุณใส่อะไรมาเนี่ย
Pilpane, Bosak Banu.
ฉันก็แค่รู้สึกปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ก็ไปเข้าห้องน้ำสิครับ
Destiny Lanaga.
โอ้โห ดูเหมือนล็อกกี้เนี่ยจะเป็นแพทย์ที่แบบว่าเอาแต่ใจมากๆเลยนะคะ โอ้ยวันนี้เรายังไม่แบบไอ้นี่เลย ยังทำ quest ไม่สำเร็จเลยนะเนี่ย
Ooh.
ล็อกกี้มาล้างมือก่อนเลย สงสัยพรุ่งนี้จะต้องมาแก้ตัวหน่อยแล้ว
<laughs> Mioxa.
เฮ้ย
Grants. Grants.
ที่นี่เนี่ยมีแต่เชื้อโรค แต่ว่าฉันก็ชอบนะงานแบบเนี้ย เดี๋ยวเราล้างมือนะคะ เรียบร้อย ตอนนี้เนี่ยเราต้องไปคุยกับคนที่ทำงานอีกหนึ่งคน ไหนดูซิว่ามีใครบ้าง โอ้โห มีผู้ป่วยเต็มเลยนะเนี่ย ไปแนะนำตัว แบบหวานเสน่ห์เหรอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวโลถึงหรอก โอ้โห ไอ้จอย ยังไงก็รับลูกค้าไปก่อนนะ นี่ฉันรอนานแล้วนะคะ ทำไมถึงไม่มีใครมาต้อนรับเราเลยอ่ะ ใจเย็นๆนะครับสาวๆ พอดีว่าคุณหมอของเราเนี่ยตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ ถ้าคุณจะมาตรวจสุขภาพแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมกำลังพิมพ์ประวัติส่วนตัวให้กับคุณอยู่ครับ โอ้ย ฉันต้องการการรักษาด่วนเลยค่ะ ฉันตัวร้อนมากเลย
Grecia. Huh?
สวัสดีครับ
Lissarak.
Plurna?
Ah, Wavine.
Lev.
นี่คุณใช้เครื่องนี้เป็นหรือเปล่าครับ
Uh-huh.
ใช้ไม่เป็นเลยค่ะแต่ว่ารู้ว่ามันต้องเอาพวกแบบว่ายาใส่ลงไปแบบนั้น
Bini Benitha. Guma.
Soy, Cebu.
Yeah, Nibs.
เอ้ย
Oh,
Uh-huh.
อย่าคุยกันในเวลางานได้ไหม
Yabahor.
ไปดูผู้ป่วยหน่อยสิ โอเคค่ะเดี๋ยวเราให้ผู้ป่วยเนี่ยไปนอนที่เตียงก่อนนะคะ สวัสดีครับผมเป็นแพทย์ฝึกหัดครับที่มีเสน่ห์มากด้วย
Dagda.
<laughs> มีเสน่ห์มากด้วย
Turfna.
โอเคครับคุณนายตามผมมาโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยป่วยไปหมดแล้ว ป่วยป่วยป่วย โอ้ย
Ravoda.
โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยผู้ป่วยก็
Wami Flacco.
ฉันรู้สึกตัวร้อนปวดหัวจะเป็นลมอะค่ะคุณหมอ
Sakwafila.
Sajembo Karu.
ไหนดูซิว่าเราทำอะไรได้บ้างคะ
Oh, Mudia.
ก็ตรวจได้เนาะ
Jarju.
เอาละครับ วัดประหลอดดูนะ
Ah, Mibix.
ดูเหมือนว่าคุณจะมีไข้จริงๆด้วยนะครับ
Viflebo. Brifna Jafondra.
ต้องเอ็กซเรย์สักหน่อยแล้วล่ะ เอ็กซเรย์เหรอคะคุณหมอ
Albo de Brogi.
Mari Shroibal.
Nuloy, huh?
Boyaga.
Uzarza. Sajembo Karu.
คุณต้องดูแลสุขภาพมากกว่านี้นะครับ
Hey.
ช่วงนี้เนี่ยหวัดเนี่ยทุกคนเป็นกันบ่อยมากเลย แล้วยังไงต่อคะคุณหมอ
Ibiha Shanisi. Mesplema.
Uh-huh.
Goin Jayabimo.
Goem de Bernoy.
เดี๋ยวผมเล่าเรื่องตลกให้ฟังไหมครับคุณ
Shizu Zabuganj. Grachao.
นี่นะ ครับ
Blah, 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 blah.
วันหนึ่งนะ ครับมีคนไข้คนหนึ่งเป็นอีป้านะครับแล้วก็มาเข้าโรงพยาบาล
Blah, blah, blah. Who Nibs? Kunada.
Larkin Moosh.
อีป้าคนนั้นเข้าห้องน้ำชายหรือเปล่าคะ
Boisip Borb. Tip Tip. Yebu.
แบบว่าประมาณนั้นไหม
Honka. Vazi. Himna Vazib.
เขาใส่กางเกงใน
Ah.
ลายหัวใจหรือเปล่าคะ
Dasha Fwib.
หรือว่ามีกล้วยหรือเปล่าคะ
Borb. Fazig Fazur.
นี่ฉันล้อเล่นนะเรื่องกล้วยน่ะ
Pongi Defui Nutch.
ฉันก็คิดว่ามันก็ตลกดีอ้าวเราได้เงินแค่22 บาทเองนะคะเพราะว่าทำ quest ไม่สำเร็จโอ้โห แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็สนุกมากๆเลยนะ เฮ้ย กลับมาถึงบ้านแล้วไม่รู้โรสเป็นไงมั่ง
Oh.
กลับมาจูบหน่อยดีกว่า โรสผมกลับมาแล้วนะโรส เฮ้ยวิ่งไปอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงบ้านแล้วเนี่ย speed หน่อยแล้ว โรสผมกลับมาถึงบ้านแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างด็อกกี้ ที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง อยู่กับคนไข้มันก็ ไม่ดีเท่าอยู่กับคุณหรอกครับ คุณนี่นะ
Mm.
Mushka.
หวานจ่อยเลยแล้ววันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ
Avenue Smishy.
ได้มาเท่าไหร่ฉันจะเอาไปเก็บในเซฟ ว่าไง
Arvani Zonzo. La Hoyafa.
Wadissa.
ประมาณ 22 บาทนะครับ
Da. Sarava. Sycophus.
เพราะว่าผมแบบทำงานแบบมีเสน่ห์มากเลยอะ
Refsing Morbin Fan.
Chilo Panive Bima.
และอย่างนี้จะเอาอะไรกินน่ะล็อกกี้
Go.
Binfahab?
โถเอ้ย ไปทำงานเป็นหมอ
Uh-huh.
แต่ได้แค่นี้เนี่ยนะ
Yafruz.
พรุ่งนี้ผมจะทำให้มันดีกว่านี้นะ
Mimlet?
เฮ้ย
Kiarva Zarde.
คุณก็ตลอดเลยอะเอาแต่เล่นคอม
Stevie Flina. Shelsh.
โอเค โอเค ยังไงพรุ่งนี้คุณไปหาเงินให้มันได้มากกว่านั้นด้วยนะ
Ibalo Noyam. Bembi Shelbo. Avenue Smishy.
ไม่งั้นน่ะฉันจะออกไปช้อปปิ้งด้วยบอกก่อนเลย
<laughs> Bergie.
ยี่
Siskin Turib. Pifatow.
ได้ครับ ได้ครับ
Nivara Watanini.
ร็อกกี้อย่าหักโหมงานมากนะรู้ไหม ผมรู้แล้วล่ะ
Fuma.
ยังไงวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เก็บขยะแป๊บ <laughs> เก็บขยะยังสวยเลยอะบ๊ายบายค่ะ